สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองนะคะ วันนี้เรายังเรียนรู้กันในหน่วยของจังหวัดของเรานะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพและอาหารพื้นเมืองของจังหวัดค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ เรามาร้องเพลงปลาทูกับคุณครูโอกันนะคะ เรามาพูดเนื้อตามครูโอเลยนะคะ ปลาทู ปลาทู มาดู ปลาทู ในเข่ง น้อย น้อ น้อย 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 ในเข่งปลาทู มากิน มากิน ปลาทู เร็ว พวกเรามาดู มากิน ปลาทู แล้วฉลาดดี ดีดี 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 ได้ไหมคะลูก ทีนี้เราพูดอีกรอบหนึ่งพร้อม ลองทำท่าดูนะคะ ท่าปลาทูทำแบบนี้นะลูก อ่าโยกแขนซ้ายขวานะคะ มือประกบกัน ปลาทู ปลาทู มาดู มาดู ปลาทูในเข่ง ในเข่งทำแบมือนะลูกนะ ในเข่งแบมืออย่างนี้ แล้วพูดว่า น้อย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 ในเข่งปลาทู มากินทำท่ากินลูก แบมือนี้นะ มากิน มากินปลาทู เร็วพวกเรามาดู มากินปลาทูแล้วฉลาดดีทำท่านี้ แล้วฉลาดดียกหัว แล้วฉลาดดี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  แค่นี้ลูกได้ไหมคะ เดี๋ยวครูจะลองร้องท่อนเดียวยาวเลยนะคะ มา มาพร้อมกันเลยใครทำได้ลุกขึ้นมาลองทำท่าพร้อมกันเลยค่ะ ปลาทูปลาทูปลาทูมาดูมาดูปลาทูในเข่ง น้อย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 ในเข่งปลาทู มากิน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 ปลาทู เร็วพวกเรามาดูมากินปลาทูแล้วฉลาดดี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 อ่าอีกหนึ่งรอบนะ ปลาทูปลาทูปลาทูมาดูมาดูปลาทูในเข่ง น้อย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  ในเข่งปลาทู มากิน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 ปลาทู เร็วพวกเรามาดูมากินปลาทูแล้วฉลาดดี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 อ่าได้ไหมคะตบมือให้ตัวเองหน่อยเป็นกำลังใจโกด้วย <laughs> อ่าต่อไปนะคะเข้าเนื้อหากันเข้าเนื้อหากันเลยค่ะ อาชีพของชาวจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ชาวสมุทรสงครามส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ประมง อุตสาหกรรมขนาดเล็กนะคะ เช่น ผลิตน้ำปลา ทำน้ำตาลมะพร้าว แปรรูปอาหารทะเลเป็นต้นค่ะ แปด ของอร่อยคู่จังหวัดสมุทรสงคราม ของกินของฝากที่มาแล้วห้ามพลาดเลยค่ะ มาดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกเลย ปลาทูนึ่งแม่กลองค่ะ สอง หอยหลอด สาม กะปิคองโคน สี่ ลิ้นจี่พันค่อมค่ะ ต่อไปส้มโอขาวใหญ่ น้ำตาลมะพร้าว ผลไม้แช่อิ่มกับชาติ อ่า ก็คือการนำผลไม้นะคะ ที่มีรสขมต่างๆนะคะ มาแปรรูปให้มันหายขม จนได้ชื่อว่าผลไม้แช่อิ่มกับชาตินั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ข้าวต้มแห้ง อันนี้ขึ้นชื่อของแม่กลองเลยค่ะ ใครมาจังหวัดของเราก็ต้องอยากลองชิมนะคะ แต่ตอนนี้คุณลุงเขาได้ย้ายไปอยู่ที่ริมเขื่อนของวัดช่องลมนะคะ เนื่องจากวัดเพชรเขื่อนทรุดลงไปนะคะ ก็เลยได้ย้ายด้วยความเมตตาของหลวงพ่อวัดช่องลมนะคะ ท่านให้ย้ายขึ้นไปขายชั่วคราวที่นั่นก่อนค่ะ ใครผ่านมาแม่กลองก็อย่าลืมแวะไปกินนะคะ มาดูใบงานของเราวันนี้นะคะ เป็นรูปอาหารที่ขึ้นชื่อของสมุทรสงครามนะคะ รูปแรกรูปอะไรให้เด็กมาช่วยครูโอดูเร็ว ปลาทูนึ่ง ทำอาหารอะไรได้คะลูก ปลาทูทอด อ่ะ เด็กๆเจอไหมคะ ปลาทูทอดอยู่ไหน ถ้าเจอแล้วขีดเส้นเลยค่ะ ต่อไป หอยหลอด อาหารที่ขึ้นชื่อ ใครมาแล้วต้องสั่งเมนูนี้แน่นอนค่ะ นั่นก็คือ หอยหลอดผัดชา เจอไหมคะ รูปหอยหลอดและหอยหลอดผัดชา ถ้าเด็กๆเจอแล้ว โยงเส้นเลยค่ะ ต่อไป ส้มโอขาวใหญ่ ผลของมันสีเขียวนะลูก แต่พอแกะออกมา สีของมันจะกลายเป็น เอ๊ะ เนื้อของมันจะเป็นยังไงนะ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก ใครเจอแล้ว โยงเส้นเลยค่ะ ต่อไปผลไม้อีกหนึ่งอย่างนะคะ นั่นก็คือลิ้นจี่ค่ะ พันคอมที่ขึ้นชื่อมาก แกะเปลือกออกมาแล้ว หน้าตาของมันน่าจะเป็นแบบไหนนะ สีแดงๆ เจอไหมคะลูก ถ้าเจอแล้ว ขีดเส้นเลยค่ะ นั่นแหละ คือคำตอบที่ถูกต้อง เด็กๆลองไปทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ เราต้องสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ